จะกลับมากรีดใส่เลย กรีดใส่เลย หลอกไฟหรือเปล่า ถ้าผมงก ถ้าผมงกไม้อุ้ยโอ้โหเขาหลอกผม เขาหลอกผม ไปไหนเดี๋ยววะเนี่ย ไม่น่าถึงนะ โอ้ไม้ไปไหนเนี่ย ไม้ไปไหนอะทีม เออ เออ วู้ วู้ ไปก่อน ตอนนี้เรากำลังเป็นช่างซ่อมไฟ ที่กำลังเคร่งเครียดกับการปั่นไฟ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เฮ้ยโอ้เฮ้ยสะดุ้ง เฮ้ยสะดุ้ง เริ่มโหมดสุ่ม perk กันนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ ไปดูกันว่า มันจะมี perk ไหนให้เล่นบ้างหรือเปล่า เพื่อนเอาของส้มไป ไปฉายอีกสอง แบบนี้ ฆาตกร เขาจัด perk ไม่ได้นะเราก็ชิวๆเกมแบบว่า แยกออกมาก็ดี โรงเรียนอนุบาลเบคแฮม โรงเรียนเบคแฮมนะทุกคน ดูกัน perk เออ <laughs> ได้อยู่เงียบงันเฮ้ยมีแต่ perk นี่เลยว่ะ perk แบบว่าแจ้งเตือนอะ แล้วถ้าเป็นฆาตกรแบบสาย stealth อะทำไงอะ ถ้าเขากระทืบไม้นี่ผมจะเห็นตำแหน่งเลยนะ perk ขวานี่ทำงานอะไรได้ปะ จำความสามารถไม่ได้ละ แล้วเปไปก่อนแล้วส่องเลย นี่ครับผมเราจะเห็นออร่านะ เอาโห แล้วเปลี่ยนเป้าหมาย ฉีกครับผมตรงไหนมีไม้วะ โอเคฝั่งนู้นไม่รู้ถึงหรือเปล่า อย่าอย่ากรีดก็แล้วก็แบบโดนตีทีละล้มก็พอ มีคนเหยียบแถบ <laughs> โอเคปลดทันนะ คือถ้ากรีดแล้วแบบติดอ่าตีทีละล้มนี่คือจบเลยนะ ยังไม่เปลี่ยนเสียงโดเนทเลยนะคือชอบปลากระป๋องเหรอ คนชอบปลากระป๋องกันนะ นิ้วก่อนไหม <laughs> แล้วห้องวีเลย แบบนี้เพื่อนจะได้ออกมาไหมเนี่ย หรือว่าไปเก็บแท็บหรือเปล่า โอ้ย แท็บเจ็บโอ้โหแล้วผมกรีด กรีดทำไม โอ้โห ช่วยไงอ่ะอ๋อตรงหน้าต่างได้อยู่ หน้าต่างได้อยู่นะทุกคน โอ้เขาวางได้ยินเสียงปะ ช่วยไม่ได้แล้วทุกคนปั่นเลย <laughs> ปั่นเลยนะ โอเคพังไม้ กลับมานะกลับมานะ เดี๋ยวเขาจะกลับมา กรีดใส่เลย กรีดใส่เลย กรอกไฟหรือเปล่า ถ้าผมงก ถ้าผมงกไม้อุ้ยโอ้โหเขาหลอกผม เขาหลอกผม ไปไหนดีวะเนี่ย โอ้โหเขาหลอกผมเขาหลอกผม <laughs> เหมือนจะห่วงเครื่องนั้นจัดทุกคน มีคนเจ็บอยู่ข้างล่างฮิวอยู่ เขาน่าจะไปเอาแทร็ปนะ <laughs> มาแล้ว สักหน่อยไหม สักหน่อยไหมเพื่อ อุ้ยโอ้โหเปไม่ได้ แล้วก็มี perk ไอ้นี่ด้วย <laughs> ไม่ผมเปไม่ได้วะ แล้วกระโดด ใจเย็น อะไรเลยเหรอ อย่างนะเขาห่วงเครื่องนะ รอดไปไหนวะ อุ้ยโอ้โหตกใจ ตกใจ
สวัสดีค่ะสุดหล่อทานข้าวหรือยังคะ
ยังไม่ทานครับผมขอบคุณ donate ด้วยนะครับผม โอ้โหขอบคุณ donate ด้วยนะครับ ขอตกใจเสียง donate <laughs> แรงหรอมาถึงแรงหรอแรงผมแรงโกครับผม จะเสร็จไปเนี่ยเครื่องเนี้ย มันมีแถบด้วยเหรอตรงเนี้ยผมเพิ่งรู้เนี่ย ว้าว ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ ผมกระโดด ดัก ดักแล้วผมก็ฉีก เหมือนจะไม่เอาว่ะทุกคน จะเล่น FiveM ละ โอเคครับผม เจียวเท้าเลย perk ไร้ประโยชน์ตี perk ผมว่าที่ผมเล่นก็ไร้ประโยชน์นะ <laughs> ที่ผมเล่นนี่ก็ไร้ประโยชน์เอาเรื่องอยู่นะครับผม โอ้โห มันไม่ได้ดีเลยนะ perk เนี่ย อ๋อโอเคแก่แผลลึกนี่หว่า ผมต้องไปปั่นเครื่องอื่นแล้วเขาเหมือนจะห่วงเครื่องนี้จัด ห่วงจัดเลยเครื่องเนี้ย ไปดึงได้ไหมวะทันปะ เพื่อนอีกคนนึงไปไหนวะทุกคน โอ้ห้องวี ตรงนี้มีแถบนะ ต้องระวัง เขาน่าจะเซตแถบห้องวีเลยนะ มาแล้วเพื่อนไปก่อน มาแล้วเพื่อน เขาน่าจะไล่นะโอเค ไล่ผมด้วยตรงนี้ไม้โอเคยังอยู่อยู่ เขาไปไล่คนเจ็บอ่ะอ๋อกลับไป โอเคมีคนดึง <laughs> ห่วงจัดเครื่องใกล้เสร็จห่วงจริง ขอมันไล่เสียงโดเนทได้ไหม <laughs> อ๋อเรียบร้อยเพื่อน คุณซาลาเปาอย่ามันไส้เสียงโดเนทผม มีคนบอกให้เปลี่ยนอยู่เนี่ยสงสัยไม่ชอบจัด <laughs> เขาชอบแบบเขาชอบปลากระป๋องไง ทุกคนมาเสร็จปะ ผมว่าเสร็จนะ ถ้าฝืนอาจจะเสร็จนะ โนวันปะเนี่ย ไปแค่นั้น เอามาดีเพื่อน <laughs> แหมพอเครื่องเสร็จดี เอาใหญ่เลยนะ เปิร์กถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ อุ้ยโหแต่ก็แอบตกใจอยู่นะ คุณจังโดเนท
อูอีอีอูอูอา
<laughs> แล้วแล้วสิริอ่านอย่างฮาขอบคุณโดเนทจากคุณจังด้วยนะครับผม ยี่สิบบาทนะครับ น่าจะกลับไปนะ <laughs> โอ๊ยเอ้า ใครมาวางไว้ตรงนี้ โอ้โห <laughs> ใครมาวางไว้ตรงนี้ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เงิน let's go สวยไปดิ แล้วเขาตีไม่โดน ไปดิ <laughs> แล้วผมรอดไง แล้วผมรอดไง ทันทันทันอยู่ แต่และคุณ ด่านนี้เอ้ยแล้วผมได้เปิร์กยกไม้ ยืดหยุ่นเอ้ยวางกับดักเสียงด้วยวะ เอาเรื่องไม่หย่อย ว้าว มาแล้ว เฮ้ยไม่เห็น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 อย่าโลกอย่าโลก อย่าโลกเฮ้ยเปิร์กผมดีนะเนี่ยทำไปเล่นทุกคน โดดไม้แล้วไม้แตก แล้วเอา แล้วเอาผมเลย เอาเพื่อน เพื่อน ทำไมมาแบบนั้นน่ะ โอ้โห โอเคสวย เรียบร้อย เดี๋ยวขอปั่นเอาเครื่องดักฟังก่อนได้ปะ ตอนนี้ผมอยากได้ perk เครื่องดักฟังอะ ได้ perk ยกไม้เอ้ยผมไปยกไม้ดิ เออลืมคิดเลย <laughs> ลืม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  ขอไปยกไม้ก่อน เดี๋ยวช่วยเองเพื่อน โอเค ขอยกไม้ก่อนแป๊บนึงเพื่อนใจเย็น เฝ้าปะเนี่ย เหมือนจะเฝ้านะ เฝ้าหรือเปล่าไม่รู้ดึงเลย ดึงแล้วชิ่งครับผม อุ้ยโอ้โห <laughs> สะดุ้งอีกแล้ว <laughs> อุ้ยขอบคุณโดเนทด้วยครับผม
เอาฤกษ์เอาชัย
ขอบคุณคุณขนมจีบเลยครับผมห้าสิบบาทโอ้โห ผมยังไม่ชินเลยว่ะทุกคน ว้าว อาจจะเสียไม้นะ โหแย่ละ โหแย่จัด แย่จริง มันโล่งเกินโอ้โหเพิ่งได้เครื่องแรก มาดิมา โหแล้วไปพังถูกเครื่องด้วยนะ ดัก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  ไปพังถูกเครื่องด้วย ว้าว ดักดักดัก ไม่น่าถึงนะ โอ้ไม้ไปไหนเนี่ย ไม้ไปไหนอะทีม เออ เออ วู้ วู้ ไปก่อน ถึงปะ คิดว่าไม่น่าถึงนะ อุ้ยโอ้โหถึงด้วย เออคิดว่าไม่น่าถึงแต่มันถึงไง อยู่ไหนวะ ว้าวแย่แล้ว ถึงเนี่ยขอร้องโอ้ ไม่ถึง โอ้โหผมไม่เจอผมไม่เห็นเขาว่า ตัวละครหลุดมาจากเกม พับจี ใช่ครับ <laughs> แต่ดีนะที่ผมรู้ก่อน มี perk speed <laughs> perk บล็อกเพื่อนของเดวิด perk มือถือ แล้วก็ perk เอ่อ ความสามารถอะไรวะเนี่ย อะไรนะ <laughs> ฝั่งนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่า เฮ้ยดูเราดูเพื่อน เพื่อนที่มาด้วยกันก็ได้ perk เจ็บทั้งเกม โคตรจะซวย ประมาณนั้น แล้วผมมี sprint โหแล้วไล่เพื่อนวะ เดี๋ยวผมไปดึงเองเดี๋ยวผมไปดึงเอง ไว้หนุ่มนะ <laughs> เดี๋ยวผมไปดึงเอง ไปเลยละกัน สวัสดีเพื่อน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวผมช่วยเอง หนุ่มนะวัยรุ่น ใจเย็น ดึงเลยแล้วใครเขาสั่นอยู่ตรงนี้วะเนี่ย โคตรเฟรช ไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณ ตะเปา <laughs> สงสัยผมอธิบาย เอ๋ออยู่ไหนวะ เฮ้ย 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 วู้ เอาเลย ไหนวะ ออกไปนู่นแล้ว โอเค <laughs> ช่างมันเถอะ <laughs> อยู่ไหนอะ อ๋อโอเค <laughs> ปล่อยเขาเล่นไปเราไม่เกี่ยว ตอนนี้เรากำลังเป็นช่างซ่อมไฟ ที่กำลังเคร่งเครียดกับการปั่นไฟ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เฮ้ยโอ้เฮ้ยสะดุ้ง เฮ้ยสะดุ้ง ทำไมวันนี้โอ้โหเกมสยองขวัญหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหสะดุ้งเลย อือ นี่ไงเล่นกับระบบ <laughs> เล่นกับระบบ สะดุ้งเลย เขาอยากเก็บสี่นะทุกคน ทุกคนว่าเขาเฝ้าเพื่อนปะ ทำไมผมรู้สึกว่าเขาจะนั่งเฝ้าเพื่อนยังไงไม่รู้ เฮ้ย เกือบนิดเดียว อืมแล้วดึงเลย ไปเพื่อน กลายเป็นเกมสยองขวัญไปแล้ว เขาเล่นกับเหยื่อไง นี่ไง เล่นกับอุ้ยไม่จะตามด้วย เอาดี เอาดี สวยละ <laughs> สวยละ สวยละ <laughs> คือมาตรงนี้คือไม่รอดนะ ไหลเยอะ TikTok ที่ผู้ติดตามเยอะจังโอ้ไม่เยอะไม่เยอะ <laughs> ต้องวอนให้คนเอ้ยเราหลุมเกิดตรงนี้ปะ วอนให้คนดูใน
ใครดูมาถึงตอนนี้ ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ และอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้